ฉันเป็นแฟนคุณนะคะ
อดีตแฟนต่างหากล่ะ
เราไปเที่ยวทะเลกันไหมคะ
จะดีเหรอผมไม่ต้องการผู้หญิงแก่ๆแบบคุณแล้วผมต้องการสาวๆอ้อๆแบบนี้
แกตังหากลับ
นี่ครับ ขอบคุณนะครับพี่กรณ์ ถ้าพี่ไม่ช่วยผม ผมก็ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครแล้วครับ
นายเป็นรุ่นน้องที่ฉันรักมากกันถ้าฉันไม่ช่วยนายแล้วจะไปช่วยใคร <laughs> ว่าแต่นี่พาสาวสวยที่ไหนมาเนี่ยหน้าตาน่ารักเชียว
นี่ฟางคู่หมั้นผมครับ
อ๋อ
แล้วเราก็กำลังจะแต่งงานกันเร็วนี้ครับพี่
โอ้
ฟาง ทำความรู้จักกับพี่กรณ์ไว้นะ พี่กรณ์น่ะเขาคือผู้ชายที่ประสบความสำเร็จในชีวิต เขาเริ่มต้นจากศูนย์นะตอนเนี้ยเขากลายเป็นเศรษฐีแล้วก็เป็นเจ้าของคอนโดหลายที่ไปแล้ว พี่เดี๋ยวเป็นไอดอลผมเลยนะ
<laughs> พูดเกินไป นายต่างหากไอดอลฉันนะกันนายกำลังจะประสบความสำเร็จแต่งงานมีครอบครัวส่วนฉันสิ ตัวคนเดียวต้องอยู่เป็นโสดไปอีกนานไม่มีใครแต่งงานด้วย
ทำไมพี่กรณ์เขาถึงไม่ยอมแต่งงานสักทีล่ะคะ
พี่กรณ์น่ะเขาเคยมีผู้หญิงที่รักกันมาก แต่ว่า เขาก็เลิกกันไปแล้วแหละ
โดนผู้หญิงหักอกละสิ
คุณรู้ได้ไงอ่ะ
ก็เซนส์ผู้หญิงมั้งคะ ฟังว่าเพราะเรื่องนี้แน่ๆอะทำให้เขาไม่ยอมมีแฟนเลยอะ เฮ้ยกันคะดูนั่นสิ ใครมา
ไม่ใช่เรื่องของเรา ไปขึ้นรถกลับบ้าน
แต่ว่า
ไปขึ้นรถ
มีอะไรจะคุยกับผมกับคุณเดีย
แหม ทำเป็นหมางเมินไปได้ ฉันเป็นแฟนคุณนะคะ
อดีตแฟนต่างหากล่ะ เพราะผมมันจนไง คุณเลยไปหาผู้ชายรวยๆคนนั้น
จำได้ขนาดเนี้ยแสดงว่าคุณก็ยังรักแล้วก็ไม่ลืมฉันใช่ไหมล่ะ ฉันเองก็ยังรักแล้วก็ไม่ลืมคุณเหมือนกันนะคะ นี่ที่รักคะ ฉันว่าจะกลับมาหาคุณมาอยู่กับคุณดีไหมคะ
คุณจะกลับมาหาผมเหรอเดียผมมันแก่แล้วนะ ไม่ได้หล่อมันหนุ่มๆพวกนั้น
ไม่สนละค่ะ ก็ฉันรักคุณนี่คะ อืม
ทำแบบนี้ต้องการอะไรครับคุณเดีย
ก็ ต้องการตัวคุณไงคะ นี่ที่รักคะ ฉันว่าเรามา รื้อฟื้นความหลังกันหน่อยดีไหมคะ จะตรงนี้ดีหรือว่า ห้องนอนดีคะ
สวัสดีค่ะพี่กรณ์
อ้าวฟาง
พอดีฟางแวะมากินขนมร้านนี้อะค่ะก็เลยซื้อมาฝากพี่กรณ์
โอ้โหขอบใจมากเลยมามามาเชิญนั่งก่อน
นี่ค่ะ
มาคนเดียวเหรอแล้วกันนะ
พอดีกันเขาเอาแต่ทำงานนะคะ เขาไม่ค่อยมีเวลาว่างให้ฟางหรอก วันนี้ฟางว่างอะค่ะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรไม่รู้ว่าจะไปไหน ฟางเหงาอะค่ะ พี่กรณ์นี่ดูว่างๆนะคะ ทำไมกันเขาไม่ว่างเหมือนพี่กรณ์บ้างก็ไม่รู้เนาะ
พี่ไม่ได้ทำงานเป็นลูกจ้างแบบกันนี่ พี่เป็นนายของตัวเอง บริหารเวลาของตัวเองได้มีเวลาไปกินโน่นกินนี่ทำโน่นทำนี่มีอิสระทางการเงิน เดี๋ยวอีกหน่อยกันก็เป็นแบบพี่นี่แหละ
แต่ไม่รู้ว่าฟางจะรอได้หรือเปล่าอ่ะ คือ ฟางอยากไปเที่ยวทะเลอะค่ะแต่กันเขาก็บ่ายเบี่ยงตลอดอะ ถ้าพี่กรณ์ว่างอะ เราไปเที่ยวทะเลกันไหมคะ
จะดีเหรอทำแบบนี้เดี๋ยว กันก็จะว่านะว่าแอบทำอะไรลับหลังเขาว่า
เราก็อย่าให้เขารู้สิคะ
แล้วน้องฟางอยากไปกี่คืนล่ะบอกมาเลยเดี๋ยวพี่จ่ายเอง
จริงเหรอคะ พี่กรณ์ใจดีจังเลยค่ะ
ทองขึ้นอีกแล้วเหรอวะเนี่ย นี่ขนอะไรมาเยอะแยะอะเดีย
ก็จะย้ายมาอยู่กับคุณที่นี่ไงคะ คุณหายไปไหนมาตั้ง3 วันนะคะ โทรไปก็รับสาย
พี่กรณ์เขาไม่รับสายเพราะว่าเขาอยู่กับฉัน3 วัน 3 คืนไง
แก
นี่หยุดนะเดีย คุณกลับไปซะ ผมไม่ต้องการผู้หญิงแก่ๆแบบคุณแล้วผมต้องการสาวๆอ้อๆแบบนี้
ไอ้แกตัณหากลับ
จะเรียกยังไงก็ได้เชิญเลยแต่ผมไม่ได้โง่เหมือนก่อนแล้วผมรู้ว่าที่คุณกลับมาหาผมเนี่ยเพราะผู้ชายคนนั้นมันจนลงและผมรวยขึ้นกลับไปซะเถอะผมไม่ต้องการคุณ
เดี๋ยว เอากระเป๋าแกคืนไปด้วย พี่กรณ์คะ งั้นต่อไปนี้เดี๋ยวฟางจะย้ายมาอยู่กับพี่กรณ์ดีไหมคะ ไอ้พวกผู้หญิงน่ารำคาญแบบนั้นอ่ะ เขาจะได้ไม่มายุ่งกับพี่กรณ์อีกไง
แต่พี่ก็เป็นได้แค่กิ๊กของฟางอ่ะอีกหน่อยฟางก็แต่งงานกับกันแล้ว
แต่ฟางไม่ได้รักกันน่ะ ฟางรักพี่กรณ์ ฟางจะยกเลิกงานแต่ง แล้วก็คืนแหวนมั่นกันไป แล้วก็มาแต่งงานกับพี่กรณ์ดีไหมคะ
แน่ใจนะห้ามเปลี่ยนใจนะฟาง
แน่ใจมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นิ้วฟางว่างแล้ว เราจะแต่งงานกันเมื่อไหร่ดีคะ ฟางอยากไปฮันนีมูนที่ยุโรปอะ
<laughs> ไปที่นั่นมันได้ใส่ชุดว่ายน้ำไม่เห็นดีเลยอ่ะพี่อยากเห็นฟางใส่ทูพีซ
ถ้าอย่างนั้นจะดูตอนนี้เลยไหมคะ
<laughs>
ฟัง
กัน มาที่นี่ได้ไงอะ
เรื่องนั้นไม่สำคัญเท่าสิ่งที่คุณทำกับผม ทั้งที่ผมคิดว่าคุณคือรักแท้ เรียกผมมาทำไมอะพี่ พี่มีเรื่องกุ้มใจอะไรหรือเปล่า บอกผมได้นะ
เรื่องกุ้มใจยังมีกันแต่ไม่ใช่ของฉันหรอกเป็นของแกมากกว่า
เฮ้ย ทุกวันนี้ผมมีความสุขจะตาย ผมเจอรักแท้ของผมแล้ว ผมจะมีเรื่องกุ้มใจอะไรอะ
แกคิดว่าฟางเป็นรักแท้ของแกเหรอถ้าพี่บอกว่าไม่ใช่แล้วแกจะเชื่อไหม
พูดอะไรของพี่ หมายความว่าไง
พี่ว่าฟางก็ไม่ดีพอสำหรับแก
บ้า พูดว่าบ้าเหรอพี่
เพราะงี้ไงกันพี่ถึงเรียกแกมาคุยก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไปแกเป็นน้องที่พี่รักพี่ไม่อยากเห็นแกเสียใจนะกัน
ผมไม่เชื่อพี่หรอก
งั้น ฉันจะพิสูจน์ให้แกเห็นเอาไหม ระหว่างคนที่แกรักกับความจริงที่ซ่อนอยู่
แล้วถ้ามันไม่ได้เป็นอย่างที่พี่คิดล่ะ
ฉันจะออกค่าใช้จ่ายในการจัดงานแต่งงานให้แกทั้งหมดเลยกัน แต่ถ้าเป็นอย่างที่ฉันคิดนะ แกจะได้เห็นท่าแท้ของผู้หญิงคนนี้ แกอาจจะเสียใจนะแต่ก็ไม่นานหรอก แกกล้าพิสูจน์ไหมล่ะกัน
ได้ ผมเชื่อว่าฟางเขาคือรักแท้ของผม
หมายความว่าไงอะพี่กรณ์นี่พี่หลอกฟางเหรอ
หลอกเหรอเปล่า พี่ก็แค่ทำให้กันเนี่ยเขาเห็นท่าแท้ของผู้หญิงแบบเธอไง แต่ยังไม่ทันที่พี่จะได้ทำอะไรเลยเธอก็เสนอตัวมาหาพี่ก่อนไงเพราะเห็นว่าพี่รวยกว่า
แล้วฟางผิดอะไรอะฟางก็แค่อยากมีชีวิตที่ดีอะฟางผิดตรงไหนอะ
ผิดที่เธอมีคู่มั่นแล้วไงฟาง พอเห็นว่าผู้ชายคนอื่นรวยกว่าเธอก็ไปกับเขา แล้วใครบังคับให้เธอถอดแหวนมั่น
ใช่ คุณถอดแหวนมั่นด้วยตัวคุณเองฟาง
ทีนี้นายก็เห็นกับตาแล้วนะกัน เชื่อพี่หรือยัง
ขอบคุณนะฟาง ที่คืนแหวนมั่นให้ผม ถ้าคุณอยากจะยกเลิกงานแต่งมากนะแล้วก็ ยกเลิกไปเลย ตามนั้นแหละ
ทีนี้เธอกลับไปได้แล้วฟัง ที่นี่ไม่มีใครต้องการเธอแล้ว เสียใจตอนนี้ ดีกว่าไปเสียใจตอนที่ทุกอย่างมันสายเกินไปแล้วนะกัน
บางครั้งการพิสูจน์รักแท้ก็ต้องแลกด้วยของรักของเรา คนที่ดูร้ายและเลวอาจไม่ได้เลวเหมือนอย่างที่เราคิดและคนที่ดูดีน่ารักก็อาจจะซุกซ่อนปีศาจร้ายอยู่ข้างในได้เช่นกัน
งั้นแกกล้าพิสูจน์ไหมล่ะ ระหว่างคนที่แกรักกับความจริงที่ซ่อนอยู่
ไอที
กระตุก ฉันจะพิสูจน์แกเห็นเอาไหม
โอเค <coughs> ฉันจะออกค่าใช้จ่ายในการจัดงานแต่งงานให้แกทั้งหมดเลย แต่ถ้าเป็นอย่างที่ฉันคิด อีกแล้ว
แกก็จะได้เห็นท่าแท้ของผู้หญิงคนนี้
เห็นท่าแท้ <coughs> เห็นท่าแท้ของผู้หญิงอาจจะเสียใจแต่ไม่นาน จะเรียกยังไงก็ได้นะ ลืม
หนูไม่กินแล้วนะคะพี่กรณ์หยอกหยอก
จะเรียกยังไงก็ได้
ฟาง
กัน
ไอ้กัน โอเคกันรออย่างนี้ได้เลย เอ็งเรียกให้หน่อยเรียกให้หน่อย
อะไรนะ
กลับมาหาผมเหรอ
พี่จะกลับมาหาผมเหรอ ผมมันแก่แล้วนะเดียไม่หล่อไม่เร้าใจเหมือนหนุ่มๆหรอก
และเดียจะเข้ามาตอนประโยคไหน
ไอ้นั่นฉัน
ก็ต่อไปนั่นแหละ
อ๋อต่อไปเนี่ย
ใช่